โอ้ยตัวนี้ต้นทุนราคาถูกมากเลย อืมรีวายรีแรงเลอร์ผู้หญิงกระสอบ สี่พัน กว่าบาทเอง ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่ สี่พัน ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่ สี่สิบเก้า บาท สี่สิบเก้า บาทเอง ตัวนี้ตามจำนวนหน้าป้ายหนึ่งร้อย พี ซี เอส นะคะ ตามจำนวนหน้าป้ายก็คือหนึ่งร้อย พี ซี เอส ก็ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะตามจำนวนหน้าป้าย หนึ่งร้อย พี ซี เอส ก็ประมาณหนึ่งร้อยตัว นะคะ อ่าใครอยากได้กระสอบนี้พิมพ์รับมาส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ กระสอบใหม่มีพร้อมส่งค่ะ ใครอยากได้สอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยใครอยากได้กระสอบใหม่มีพร้อมส่งค่ะพี่ ปักหมุดข้อความราคาและจำนวนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคพี่ฟิล์มตัดได้เลย ใครอยากได้กระสอบนี้แจ้งได้เลยพี่ตัวนี้ราคาแค่สี่สิบเก้าบาทต่อตัว สี่สิบเก้าบาทต่อตัวเดี๋ยวเรามาดูกันในกระสอบนะคะว่า จะออกรีวายรีแรงเลอร์หรือแบรนด์อะไรมากกว่ากัน นะคะ เราไม่สามารถตอบได้นะคะลูกค้าในแต่ละกระสอบว่าแบรนด์ไหนจะออกมากออกน้อยกว่ากันนะคะเราไม่สามารถตอบได้นะ ว่าเฮ้ยกระสอบนี้จะออกรีวายมากกว่ากระสอบนี้ออกรีมากกว่ากระสอบนี้ออกแรงเลอร์มากกว่าเราไม่สามารถตอบได้นะคะลูกค้า สินค้าอัดกระสอบเดิมๆมาจากโรงงานต่างประเทศเลยพี่มาแบบไหนเราขายแบบนั้นขายยกกระสอบ เดิมๆจากต่างประเทศไม่มีการเปิดคัดเปิดแยกแต่อย่างใดขายยกกระสอบตัดกระสอบพร้อมกันให้พี่ได้ดูไม่ว่าจะเป็นกระสอบใหม่ที่ลูกค้าเปิดรีดหรืออย่างใดก็แล้วแต่นะคะ เราตัดกระสอบสดๆแล้วก็ตัดรีดให้ลูกค้า งานรีดทุกอย่าง เราแจ้งลูกค้าเสมอว่าเปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ จำนวนหน้าป้ายแจ้งหนึ่งร้อย พี ซี เอส ถ้าเปิดมาแล้วได้เก้าสิบแปดลูกค้าก็ได้ตามนั้นนะคะเพราะเราบอกแล้วว่าเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ จำนวนหน้าป้ายแจ้งหนึ่งร้อย พี ซี เอส เปิดมาแล้วลูกค้าได้หนึ่งร้อยสองตัวหนึ่งร้อยหนึ่งตัวลูกค้าก็ได้ไปตามนั้นนะคะได้ไปตามนั้น เปิดมาแล้วแบบไหนก็คือได้แบบนั้น เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเราเน้นย้ำกันเสมอค่ะพี่เวลาที่เราขายของนะคะเพราะว่าเราทำงานชัดเจน นะเราทำงานชัดเจน เราแจ้งกันเสมอว่าเปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบหน้าป้ายแจ้งหนึ่งร้อยพี่อาจจะได้เก้าสิบแปดพี่ก็ได้ตามนั้นนะคะเพราะว่างานมันมาแบบนี้ นะคะงานมาแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้นะคะอย่างเหมือนรอบไหนหน้าป้ายแจ้งหนึ่งร้อย พี ซี เอส ลูกค้าเปิดได้หนึ่งร้อยห้าตัวก็มีเวลาที่ลูกค้าให้รีดลูกค้าเปิดได้หนึ่งร้อยห้าตัวก็มีเราก็ใส่ไปให้ตามนั้น ที่ลูกค้าเปิดได้ นะคะ น้องๆเปิดรีดให้ลูกค้าได้หนึ่งร้อยห้าตัว ลูกค้าก็ได้ไปหนึ่งร้อยห้าตัวตามนั้นก็ถือว่าลูกค้าโชคดีไป อ่า กระสอบหนึ่งร้อย พี ซี เอส ลูกค้าเปิดได้เก้าสิบเก้าลูกค้าก็ได้ตามนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าเปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะคะพวกเราทำงานชัดเจนค่ะพี่ นะคะทั้งต่อหน้าและลับหลังพวกเราทำงานชัดเจนงานรีดทุกอย่างก็เหมือนกัน
เอวสูง
เปิดแบบไหนคือลูกค้าได้แบบนั้น รีวายเดนิเซนจ้ะ
มาเป็นชุดนี่หว่า ดูปลาหมึกอะ
โดยโดยหลักๆนะคะพี่กระสอบรีวายรีแรงเลอร์นะเท่าที่เราเปิดเปิดมาในทุกๆป้ายส่วนใหญ่แล้วรีวายจะออกเยอะกว่า รีวายออกเยอะแล้วก็ลำดับสองก็คือรีลำดับสามก็คือแรงเลอร์ซึ่งบางกระสอบก็ไม่มีแรงเลอร์เลย บางกระสอบก็มีแรงเลอร์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว อ่าแต่หลักๆแล้วจะออกรีวายถ้าคนที่อยากขายรวมสามแบรนด์รีวายรีแรงเลอร์ แล้วอยากได้ต้นทุนกระสอบที่ราคาถูกไม่สูงมาก เนาะราคาถูกไม่สูงมาก อ่าแนะนำค่ะพี่ คัดแยกรีวาย ได้เยอะนะคะรีวายจะออกเยอะ
ลี่
นี่เอาพี่ฟิล์มพี่ติดพี่ติดซิปให้ รีวายจะออกเยอะ
ลี่
มากกว่าลีแล้วก็แรงเลอร์ค่ะ อ่ารวมกันสามแบรนด์นะคะ รวมกันสามแบรนด์นี่ไงแรงเลอร์มาแล้วอุ้ย
รีไว
รวมกันสามแบรนด์เลยในกระสอบตกเฉลี่ยแค่ตัวละ สี่สิบเก้าบาทนะคะสี่สิบเก้าบาท
ลีไรเดอร์ แรงเรอร์ ต่อด้วยวีไรเดอร์
อืม
เดทเอลสูงลี
ลีวินเทจเอวสูงค่ะ
นี่ เข้มมากเอวสูง
ลีเอวสูงค่ะพี่ไซส์โดยรวมก็คือไซส์ปกตินะคะสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบแปดมี สามแปด สี่สิบน้อยนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ก็คือ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกค่ะ ยี่สิบแปดมีแต่ไม่ได้เยอะมากพี่อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ขายดีอะไซส์ทั่วไปเลยพี่ไซส์ผู้หญิงทั่วไปเลย ไซส์หน้าขายต้นทุนราคาถูกนะคะต้นทุนราคาถูก ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่สี่สิบเก้าบาทในกระสอบ
ห้าศูนย์หนึ่ง
รีวายห้าศูนย์หนึ่งจากพี่ฟิล์มมาพาดไว้ตรงนี้เลยแล้วพี่ฟิล์มหยิบอันนี้ไป เออ อ่ะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งจ้ะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ต้องการให้รีบเพิ่มค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทจ้ะ
ลีเข้มปีเลย
โอ้ยสีเข้มมาก เข้มมากเลยลีลีลี
ต่อด้วยรีวายเข้ม อันนี้เฟดขึ้นสวยเลย
นี่
รีวายเอลสูง
ใครที่ชอบแบบว่าไซส์ใหญ่ๆสามหกมีปนในกระสอบอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะรหัสนี้เนี่ย เฮ้ยลีงานกระดุมอ่ะ เฮ้ยทรงสวยมากเลย
รีวาย
ลี
ป้ายใหญ่เอวสูง
โอ้งานกระดุมอ่ะ
ขาลี งานกระดุม
ทรงสวยมากเลยอ่ะ
ขาออกบานๆหน่อย
เอวสูงมาก
โอ้ แล้วส่วนใหญ่ก็คือทรงของผ้านะคะก็จะเป็นผ้ายืดนะคะผ้ายืดจะค่อนข้างเยอะค่ะพี่ งานที่เป็นยีนแท้ original มีแต่อาจจะน้อยนะคะ
ต่อด้วยวีสีดำ
รีวายซิกเนเจอร์
ใครชอบรายการนี้ใครชอบขายแบบสามแบรนด์
ไรเดอร์
สามแบรนด์
แรงเลอร์
นี่นังเลยตัวที่สองเนี่ย
เออ Wrangler จะได้อยู่แค่นี้แหละไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยเกินห้าตัว Wrangler น้อยมาก น้อยมาก
ลีเข้ม
อันนี้งานผู้ชายนะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับ น่าจะใหญ่สุดในนี้
เออมีมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมาก
รีวายป้ายใหญ่เอวสูง ขึ้นต้นด้วยเจ็ดเอวสูงหมดเลยนะ
เออขึ้นต้นด้วยเจ็ดเอวสูงหมด
ป้ายยืด
รีวายห้าหนึ่งสองเป็นของผู้ชายนะเนี่ย
เออน่ะผู้ชายนะ
เอวยี่สิบเก้า
ลูกค้าเอาไปแยกได้นะ ไปแยกขายผู้ชายได้
รีวายแฟชั่น
ลี
งานกระดุม
ตัวนี้ก็ลีนะลูกค้า
ดูชั้นผ้าได้เลยจ้ะพี่ ดูชั้นผ้าได้เลย
รีวาย
ต่อด้วย รีวาย สกินนี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เอวสูงสูงจ้ะ เอวสูงสูงขาเดฟเดฟ
ไลเลอร์ตัวที่สาม
เออ ส่วนใหญ่แล้ว Wrangler นี่เจอไม่เคยเกินสองตัวนะ สอบนี้ได้จนถึงสามตัวเลยนะ
รีวาย
เฮ้ย Wrangler อีกตัวหนึ่งว่ะ
หนึ่งตัวแล้วนะ
เออ นี่ Wrangler อีกตัวหนึ่งลูกค้า
แรงว่า ตัวที่สี่นะ
ใครที่อยากขายยีนและอยากได้ยีนแบรนด์ อันเนี้ย ตอบโจทย์พี่ ราคาไม่ได้สูงมาก
ลี
แล้วพี่ได้แบรนด์ล้วน พี่ได้แบรนด์ล้วน ตัวไหนที่เป็นงานผู้ชายพี่ไปแยกเอาได้นะ
รีวาย
แยกขายตามราคาได้
เออไปแยกขายทำราคาได้ โอ้ยเลขเจ็ดอีกแล้ว
รีวาย
เอวสูงอีกแล้วเอวสูงเอวสูง เนี่ย
เดี๋ยวด้วยรีวาย
นี่ก็รีวายนะ
รีวายเอวสูง
รีวายเยอะสุดแล้วลองมา
ใช่ใช่รีวายเยอะ กระสอบรวมรีวายรีแรงเลอร์นะทุกป้ายที่เปิดก็คือรีวายจะเยอะค่ะ รีแรงเลอร์มีค่อนข้างน้อยค่ะ น้องสวยอ่ะลูกค้าไปแยกเอา ไปแยกเอาเลย
มีบิ๊กอีมาให้หนึ่งตัว
นี่
เข้มมาก
บิ๊กอีก็มา
บิ๊กอีป้ายหนัง
ต้นทุนราคาไม่ได้สูงมากพี่สี่สิบเก้าบาท พาก็ไปคัดไปแยกเอา
นี่ลี รีวาย แล้วก็วนมาลี
ลี
พี่เพนสีบอกว่าอันนี้น่าเชื่อว่าแกะรีวิวจริงเพราะยับเห็นเห็นใช่ค่ะพี่เราเปิดกระสอบกันจริงๆจะจะชัดเจนค่ะพี่เราทำงานชัดเจนค่ะวางกระสอบให้พี่ได้เห็นสูงๆว่าเราหยิบจากกระสอบยกให้พี่ดู ติดกระดุมรูดซิปให้พี่ๆดูเลยนะคะเราทำงานชัดเจนค่ะขอบคุณพี่เพนสีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
รีวายเจ็ด ขึ้นต้นด้วยเจ็ด
เปิดกระสอบมายับเป็นเรื่องปกติค่ะพี่นั่นคืองานผ้ากระสอบมือสองนะคะถ้าเปิดมาแล้วไม่ยับมันน่ะผิดปกติแล้วแหละ
ต่อด้วยลีอีกหนึ่งตัว
ยับก็แค่รีดค่ะพี่แค่รีดนะคะหรือว่าเอาผ้าไปวางไว้นะแป๊บเดียวผ้าก็คลายตัว
รีวาย
เรามีบริการรีดนะคะลูกค้า เรารีดเองอยู่ที่ร้านนะคะเรารีดเองที่ร้าน น้องๆจะรีด